ทำตัวรูป <coughs> ทบทวน ทุติยาตปุริสะ สรณังคโตสรณะคโตสะ อาคโตพูดถึงแล้วสารนังซึ่งสารณะสารณคโตชื่อว่าสารณคตาแปลว่าพูดถึงสารณะสารนังคโตสารณคโตศัพท์เดิมคือสารณคตารังสารณรงอังทุติยาวิภัตด้วยกรรมเททุติยาแยกเพียนานาออกจากสระอะด้วยปุปมาโทติตมะสารังสาเรนวิโยชาเยโรสละนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสะปฏิยาติมหิสระโรเปตุปกตินำเยนานาปะกกาสระอาด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสารนังหลังคาตารงสีปตมาวิภัต ริงคาเทวตมาหลังจากอา แองสิบเอ็นโอด้วยโสแยกเพียนาตาออกจากสระอาด้วยปุปมาโทติตามะสารังสาเรนวิโยชาเยโรปสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสะปฏิยาติมหิสระโรเปตุปกตินำเยนะตาปวกากาสระโอด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นคาโตคาโตอันว่าพูดถึงแล้วสาระนะซึ่งสารณะอิติอัตเถในอัตนี้บทติดต่อการชื่อตาปุริสสมะด้วยอามาทโยปาราปเทพิตั้งเป็นยุตตทัสมะด้วยนามานังสมาโสยุตตโทโรปวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิภัตติโยโรปาจะเป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรันตาสะตั้งสารณคตาเป็นนาด้วยตัทิตาสมาสกิตกานามังวาตเวตุนาทิสุจะหลังสารณคตารงสีปฐมาวิภัตด้วยริงคเทวธรรมะหลังจากอาการานแบ่งสีเป็นโอด้วยโสแยกเพนะตาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสะปจยาติมหิสระโรเปตุปกตินำพยนาตาปวกากาสระโอด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสารณคโตแปลว่า ผู้ถึงสารณะแล้ว เดี๋ยวบริกรรม โดยข้อนะ อารัญญังคโตอารัญญคโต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 คโตอันว่าผู้ไปแล้วอารัญญังสู่ป่าอารัญญคโตชื่อว่าอารัญญคตาแปลว่า ผู้ไปแล้วสู่ป่าผู้ไปป่าภูมิงคโตภูมิคโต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 คโตอันว่าผู้ไปแล้วภูมิงสู่แผ่นดินภูมิคโตชื่อว่าภูมิคตะแปลว่าผู้ไปแล้วสู่แผ่นดินผู้ไปสู่แผ่นดินธัมมังนิสิโตธัมมานิสิโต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 นิสิโตอันว่าผู้อาศัยแล้วธัมมังซึ่งธรรมธัมมานิสิโตชื่อว่าธัมมานิสิตาแปลว่าผู้อาศัยแล้วซึ่งธรรมอัฏฐังนิสิโตอัฏฐานิสิโตอัฏฐังนิสิโตอัฏฐานิสิโตอัฏฐังนิสิโต อัฏฐังนิสิโตอัฏฐานิสิโตอัฏฐังนิสิโตอัฏฐานิสิโตอัฏฐังนิสิโตอัฏฐานิสิโตนิสิโตอันว่าผู้อาศัยแล้วอัฏฐังซึ่งอัฏอัฏฐานิสิโตชื่อว่าอัฏฐานิสิตาแปลว่าผู้อาศัยแล้วซึ่งอัตภวังอติโตภวาติโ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 ตอติโตล่วงแล้วภวังซึ่งภพภวาติโตชื่อว่าภวาติตาแปลว่า ผู้ล่วงแล้วซึ่งภพ สุขังปะโตสุขาปะโตสุขังปะโตสุขาปะโตสุขังปะโตสุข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 ปะโตปะโตอันว่าพูดถึงแล้วสุขะซึ่งความสุขสุขปะโตชื่อว่าสุขปะตะแปลว่าพูดถึงแล้วซึ่งความสุขทุกขังปะโตทุกขปะโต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 ปะโตอันว่าพูดถึงแล้วทุกขังซึ่งความทุกข์ทุกขปะโตชื่อว่าทุกขปะตะแปลว่า ผู้ถึงแล้วซึ่งความทุกข์โสตังอาปันโนโสตาปันโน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 อาปันโนอันว่าผู้ถึงแล้วโสตาซึ่งกระแสโสตาปันโนชื่อว่าโสตาปันนะแปลว่า ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส นิโรธังสมาปันโนนิโรธสัมปันสมาปันโนนิโรธังสมาปันโนนิโรธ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 สมาปันโนสมาปันโนอันว่าผู้เข้าถึงแล้วนิโรธังซึ่งนิโรธนิโรธสมาปันโนชื่อว่านิโรธสมาปันนะแปลว่า ผู้เข้าถึงแล้วซึ่งนิโรธ กัมมังกโรติติกัมมะกะโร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 กโรติย่อมกระทำกัมมังซึ่งการงานอิติเพราะเหตุนั้นกัมมะกะโรชื่อว่ากัมมะการะแปลว่า ผู้กระทำซึ่งการงานกัมมังกโรติติกัมมะกะโรศัพท์เดิมคือกัมมะการะรังกัมมะลงอังทุติยาวิภัตติด้วย กัมมะเททุติยาแยกเพนามาออกจากสระอาด้วยปุปมาโทติตมาสารังสาเรนวิโยชาเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพพยติมิสระโรเปตุปกตินำเยนามาเป็นประกอบกับสระอาด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นกัมมังกโรติย่อมกระทำกัมมังซึ่งการงานอิติอัตเถในอันนี้บทติดต่อการละชื่อตาปุริสสมะด้วยอามาทโยปรปเทพีตั้งเป็นยุตตตสมะด้วยนามานังสัมมาโสยุตตโถโรวิภัตด้วยเตสังวิภัตติโยโรปาจะเป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรัตตสะตั้งกรรมการะเป็นนามด้วยตติตสมาสกิตกานามังวาตุเอตุนาติสุจะหลังกรรมการะลงสิบธรรมาวิภัตด้วยริงคเทวธรรมาหลังจากอาการะแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเป็นนาระออกจากสระอาด้วยกุปมาตุติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพพยติมิสระโรเปตุปกตินำเยนาระเป็นประกอบกับสโร ด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นกัมมกาโรแปลว่าผู้กระทำซึ่งการงาน กุมพังกโรติเตกุมภกโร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 กโรติย่อมกระทำกุมพังซึ่งหม้ออิเตพระเหตุนั้นกุมภกโรชื่อว่ากุมภการะแปลว่าผู้กระทำซึ่งหม้ออัฏฐังกเมติติอัตถกโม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 กเมติย่อมใกล้อัฏฐังซึ่งประโยชน์อิติเพราะเหตุนั้นอัตถกโมชื่อว่า แปลว่าผู้ใครซึ่งประโยชน์ธัมมังกาเมติติธัมมกาโมธัมมังกาเมติติธัมมกาโมธัมมังกาเมติติธัมมกาโมธัมมกาเมติติธัมมกาโมธัมมัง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 กาเมติติธัมมกาโมกาเมติย่อมใคร่ธัมมังซึ่งธรรมอิติเพราะเหตุนั้นธรรมกโมชื่อว่าธรรมกมะแปลว่าผู้ใครซึ่งธรรมธัมมังทะเรติติธัมมทะโรธัมมังคาเรติติธัมมทะโรธัมมังทะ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 เรติติธัมมทะโร ทะเรติย่อมทรงไว้ธัมมังซึ่งธรรมอิติเพราะเหตุนั้นธรรมทะโรชื่อว่าธรรมทะระแปลว่าผู้ทรงซึ่งธรรม วินยังทะเรติติวินยทะโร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 วินยังทะเรติติวิยยทะโรทะเรติย่อมทรงไว้วินยังซึ่งวินัยอิติเพราะเหตุนั้นวินัยทะโรชื่อว่าวินัยทะระแปลว่าผู้ทรงซึ่งวินัย สัจจังวัติตุงสีรมัสสติสัจวติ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 สัจจังวัติตุงสีรมัสสติสัจวาทีวัติตุงอันว่าอันกล่าวสัจจังซึ่งความจริงสีรังเป็นปกติอาสาปุคคลาสะของบุคคลนั้นอัตถิมีอยู่อิติเพราะเหตุนั้นโสปุคคโรอันว่าบุคคลนั้นสัจวทีชื่อว่าสัจวทีแปลว่าผู้กล่าวซึ่งความจริงเป็นปกติ พุทเทนะเทสิโตพุทธเทสิโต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 ธัมโมอันว่าธรรมพุทเทนะเทสิโตอันอันพระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วพุทธเทสิโตชื่อว่าพุทธเทสิตาแปลว่าอันพระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วพุทเทนะเทสิโตพุทธเทสิโตศัพท์เดิมคือพุทธเทสิตาหลังพุทธลงนาตยาวิภัตด้วยกัตตริจาหลังจากอาการะแปลงนาเป็นเอนาด้วยหาโตเนนาแยกเพนาทาออกจากสระด้วยปุปปมาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชเยโรสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเตสัพปยติมหิสระโลเปตุปกตินำพยนาธาปประกอบกับสระเอด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นพุทเทนะหลังเทสิตาลงสิบตมาวิภัตด้วยริงคเทปตมาหลังจากอาการะแปลงสิเป็นโอด้วยโสแยกเพนาตาออกจากสระด้วยปุพพมาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยโรปสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเทสัพยติมหิสระโลเปตุปกตินำพยนาตาไปประกอบกับสระโอด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นเทสิโตธัมโมอันว่าพระธรรมพุทเทนะอันพระพุทธเจ้าเทสิโตทรงแสดงแล้ว เท ชื่อตาปุริสสมะด้วยอามาทโยปาราปเทพิตังเป็นยุตตตสมะด้วยนามานังสัมมาโสยุตตโทโรวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิภัตติโยโรปาจะเป็นปกติด้วยปกติจะสา พุทธเทสิตาเป็นนามด้วยตัทิตาสมาสักขิตากานามังวาตุเอตุนาติสุจะรังพุทธเทสิตารงสิปตมาวิภัตด้วยริงคเทปตมารังจะอาการานแปลงสิเป็นโอด้วยโสแยกเพนาตาออกจากสระด้วยปุปมาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยโรสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพยติมหิสระโรเปตุปกตินามเยนะตาเปกากาสโรด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นพุทธเทสิโตแปลว่าอันพระพุทธเจ้าทรงแสดง ชินาเทสิโตชินาเทสิโตชิเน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 นาเทสิโตชินาเทสิโตธัมโมอันว่าธรรมชิเนนาเทสิโตอันอันพระชินเจ้าทรงแสดงแล้วชินาเทสิโตชื่อว่าชินาเทสิตาแปลว่าอาพระชินเจ้าทรงแสดงแล้วสัทธาราวนิโตสัตุวนิโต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 ภิกขุอันว่าภิกษุสัทธาราวนิโตผู้อันพระศาสดาทรงสรรเสริญแล้วสัตุวนิโตชื่อว่าสัตุวนิตาแปลว่าผู้อ่านพระศาสดาทรงสรรเสริญแล้ววิญญูหิคารหิโต วิญญูคารหิโตวิญญูหิคารหิโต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 วิญญูคารหิโตปุคโลอันว่าบุคคลวิญญูหิคารหิโตผู้อันบัณฑิตทั้งหลายติเตียนแล้ววิญญูคารหิโตชื่อว่าวิญญูคารหิตาแปลว่าผู้ อันบัณฑิตติเตียนแล้ว รัญญาหะโตราชหะโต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 ปุริโสอันว่าบุรุษรัญญาหะโตผู้อันพระราชาทรงเบียดเบียนแล้วราชหะโตชื่อ ราชหะตะแปลว่า ผู้ถูกพระราชาเบียดเบียนแล้ว โรเคนะปิริโตโรคาปิริโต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 ปุริโสอันวบุรุษโรเคนะปิริโตผู้อันโรคเบียดเบียนแล้วโรคาปิริโตชื่อว่าโรคาปิริตะแปลว่า ผู้ถูกโรคเบียดเบียน ปวดฉี่ปวดฉี่ ปัส สา เวนะ ปัสสาวะปิริโต แปลว่าผู้ถูกปัสสาวะเบียดเบียนแปลว่าปวดฉี่ ปึ๊บนี่ ปัสสเวนะปิริโตปัสสาวะปิริโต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 ปุริโสอันว่าบุรุษปัสสเวนะปิริโตผู้อัน ปัสสาวะเบียดเบียนแล้วปัสสาวะปิริโตชื่อว่าปัสสาวะปิริตะแปลว่า ผู้ ผู้ถูกปัสสาวะเบียดเบียน เบียดเบียนก็คือปวดฉี่ปวดฉี่นะ ปวด อุจจาระล่ะอุจจาเรนะปิริโตอุจจาระปิริโต ก็เปลี่ยนไปนะ ว่าผู้ถูกอุจจาระเล่นงานแล้วนะครับอ่ะ พอก่อนนะ เหนื่อยแล้ว ตรงนี้ ในของเราเป็น อัด ด้วยนะกรณะ ตรงนี้แปลว่าเหตุ วันนี้เราจะจบตัปปุริสสมาส ใช่ไหม ในอุทธรณ์ของเรานี่เป็นตติยา โดยอัต กรณะแปลว่าด้วย นั้นไม่ได้แปลนะ สรุปตรงนี้ ตรงนี้น่าสนใจ ที่เหลือมันไม่ยากหรอกแต่ว่าไอ้ที่ท่านเอามาให้เราดูเนี่ยมันเป็นประเด็น ประเด็นหมายถึงว่า ตติยาตปุริสสมาเนี่ยสามารถมี ในที่เขากล่าว อัดเกิน เพราะฉะนั้น จะมีการเข้าสมานกับบทหลังที่มีกิจจปัจจัยเป็นที่สุดก็คือ ตาภะอนิยะนายะเตยะระริจะ อ่า พวกกิจ คือสร้างคำศัพท์โดยธาตุและลงปัจจัย ในกิจ จำพวกกิจจปัจจัย ถ้าการ กล่าวถึง เนื้อความ ที่เป็นเกิน คือเกินจากที่ กิจจปัจจัยห้าตัวนี้เขากล่าว คืออาจสามารถ เป็นต้นเนี่ย นอกเหนือจากนั้น ก็จะเป็นอัดเกิน อัดเกินในที่นี้ท่านประสงค์เอา อัดชุมเชิญและ ตำหนิ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีการเข้าสมาธิได้ เราดูตรงนี้ปุ๊บท่านจะเห็นเลยว่า มันมีอัด เกินใช่ไหม อัดเกิน ถ้าอัดเกินแบบนี้แสดงว่า นัยปัจจัยใน สมาธินี้นะก็คือ เดยะนะ มีอัด นอกเหนือจากสามารถกับ เหมาะสมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ ก็จะเป็น อธิกัตถวจนะนะ หรือ นอกเหนือจากนี้ที่ท่านกล่าวว่า อธิกัตถวจนะหมายถึง การแสดงอรรถที่ที่เต็ม เพราะฉะนั้นตภะปัจจัยก็แสดงอรรถสามารถของเขา ตามปกตินั่นแหละแปลว่าได้ มาดูนะเพราะนั้นเราได้สองในเลย ได้สองในเลย อย่างเช่นอุทธรณ์ตรงเนี้ย อุทาหรณ์ที่ ให้ดูตรงนี้ พอเห็นปุ๊บเราก็จะรู้ปั๊บเลยว่า อ๋อนี่ ปกติแล้วอีกาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะกินน้ำอะไรง่ายๆเนาะ นี่ นะ กาเกหิเปยากากาเปยานาที นาทีอันว่าแม่น้ำกาเกหิอันกาทั้งหลายเปยาพึงดื่มกากาเปยาชื่อว่ากากาเปยาแปลว่าแม่น้ำอัน กา พึงดื่ม ตรงนี้นะแสดงว่ามีอัดเกินได้ไหม อ่ามีก็ได้ไม่มีก็ก็ได้ใช่ไหม อัดเต็มก็ได้ ดังนั้นถ้ามีอัดเกินแสดงว่า น้ำ น้ำมาก น้ำมากจนอีกา กินได้ แล้วก็ นะ ติเตียนคือเป็นเดนของกา เห็นไหมมีทั้งชมเชยมีทั้งติเตียนหรือมีอ่านว่าเต็มก็ได้ อ่านว่าเต็มก็ได้ นั้นตอนนี้ก็ นัยปัจจัยไอ สมาส ก็คือ เปยะเนี่ย ก็มีอรรถว่า เต็ม ส่วน สมาสอันนี้ ที่เข้ากันกับ ศัพท์ที่ถูกลบไปเนี่ยก็คือทัตถิโภชนังเนี่ย อุปสิตะเนี่ยถูกลบเนื่องจาก อ่า สมาสเขากล่าวแล้วเมื่อกล่าวแล้วก็ให้ทำการลบ ลบทิ้งได้เลย ด้วย อุตถานะมปโยโค เพราะฉะนั้น ระหว่างทัตถิ กับโภชนะเมื่อเข้าสมาสมีรูปแบบนี้ ได้ชื่อว่าเป็น ยุตตถสมาส ก็คือ เป็นสมาสที่มีเนื้อความที่สัมพันธ์กัน เพราะว่า ถ้าอย่างเนี้ยดูเผินๆน่ะมันเหมือนกับว่า ทัตถิ กับโภชนะเนี่ย ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะ แต่ว่า อุปาสิตาสิ มันเกี่ยวข้องกับ ทาธิ และ โภชนะนี่ มันมีความเกี่ยวข้องกันโดยความเป็นวิเศษณะและวิเศษยะกัน แต่เมื่อเข้าสมาสแล้วเขาถูกลบ ก็เป็นอันว่า เนื้อความยังอยู่ เหมือนกับ แก้วสุริยะกันใช่ไหมหรือแก้วจันทกันเนี่ยเมื่อ นำมาต้องแสงพระอาทิตย์หรือต้องแสงจันทร์แล้วเนี่ย จะเกิดไฟหรือเกิดน้ำ พอเก็บแก้วทั้งสองไปปุ๊บ ผล คือไฟหรือน้ำเนี่ยยังอยู่ไหม ยังอยู่สมา เมื่อเข้าสมาแล้วศัพท์นี้ถูกลบไป อัดเขาก็ยังคงอยู่เมื่อคงอยู่แล้วอ่ะ ตรงนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็น อ่ะ อ่ะเขาเป็นยุตตะสมาสนะเขาเป็นยุตตะสมาสนะ ไม่ได้ชื่อว่าเป็นอยุตตะสมาสก็คือเป็นยุตตะสมาสนั่นเองเนื้อความยังมีความเกี่ยวข้องกัน ตุ ส่วนว่าอุทารเนในอุทหรณ์กรเนใน กรณะกรกะ ยถาเช่น อสินากระโหอสิกระโหกระโหอันว่า ความทะเลาะอสินาด้วยดาบ อสิกระโหชื่อว่า อสิกระโหแปลว่าการทะเลาะด้วยดาบ บางท่านใช้เป็น เหตุก็ได้ ได้นะ คือตรงนี้ใช้ดาบ ดาบฟันกัน อ่า ถ้าทะเลาะเพราะดาบแสดงว่าแย่งดาบกัน ใช่ไหม <laughs> ทะเลาะเพราะดาบอ่ะ อ่า เพราะว่าบางทีดาบมันมีค่านะ ก็ทะเลาะกันปะ แต่ตรงนี้ใช้ดาบทะเลาะกัน อ่ะก็จบนะตติยาตาปุริสัสมาส